ด้านพิจิตร เอฟ ซี นะครับหรือว่าพญาชาละวันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับทางด้านตัวแทนดีกว่านะครับว่าสีสันกองเชียร์ของเขานี่จะมีเอกลักษณ์ขนาดไหนนะครับสวัสดีครับ คุณอะไรครับ
คุณบอลครับ
คุณบอลนะครับพี่ละครับ
โปรดครับ
โอ้ ผมดูท่าทางแล้วต้องคุยกับพี่พี่อะไรนะ
โปรดโปรด
โปรด
โปรดแฟนคลับ
โปรดแฟนคลับนะฮะเอางี้ดีกว่าฮะพี่โปรดฮะพี่อยู่กับแฟนคลับทางด้านของพิจิตร เอฟ ซี มานานหรือยังฮะ
โอ้โหแต่ฤดูกาลแรกเลยครับ
เหรอ
ฤดูกาลแรกเลยขับรถมาแต่ฤดูกาลแรก
อ่า
เชียร์ตลอด
ครับ
ครับ
แล้วก็สีสันในเรื่องของกองเชียร์ของเราเนี่ยเรามีทีเด็ดอะไรไหมฮะที่แบบเวลาทีมอื่นมาปุ๊บเจอทีมพิจิตรปุ๊บโอ้โหต้องถอยกลับที
การเชียร์ของของแฟนคลับเขาอะ แบบว่าเชียร์ยังไงอะตลอด
ฮะ
ตลอดถอดเสื้อเชียร์มั่งอะไรมั่งเขาเงี้ยโอ้โหแต่งตัวสีสัน
เต็มที่
แบบนั้นเต็มที่
ถ้าเกิดว่าใครว่างใครอยู่แล้วว่างนั้นก็มาได้หมดเลย
มาได้หมดครับ
แสดงว่าพิจิตรนี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ต้องบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยชอบฟุตบอลมาก
ชอบครับตอนนี้ชอบมากครับยิ่งมีทีมใหญ่อยู่ด้วยนะยิ่งโอ้โหแน่น
สบายเลย
น้ำท่วมมันยังเยอะครับโอ้โห
เออแล้วพูดถึงน้ำท่วมตอนนี้นี่มีผลมีอะไรกับทีมของเราไหม
ไม่มีผลครับเพราะสนามเราไม่ได้ท่วมนะครับ
อืม
ครับตัวจังหวัดไม่ท่วมท่วมรอบๆอำเภอรอบๆดอกเพราะเรามีรถหน่วยประชาสัมพันธ์สองคันคอยรู้ว่าถ้าเตะเสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์เราจะเริ่มโฆษณาเราสองคันทั้งอาทิตย์เลยอะโฆษณา
อ๋อรอบอำเภอ
ให้แบบเชิญชวนคนมาดูมาเชียร์ทีมพิจิตรเนี่ยเพราะมีทั้งทีมเล็กทีมใหญ่ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยคนก็พูดง่ายคนชักเลยติดเยอะอะครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นี้บ้างดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเหงานะฮะ คืออยู่กับทางด้านของพิจิตร เอฟ ซี เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของสีสันนอกจากกองเชียร์เนี่ยคนที่จะให้ความสำคัญแล้วก็มาเชียร์ฟุตบอลกันเยอะแล้วเนี่ยยังมีทีเอ็ดอย่างอื่นอีกพวกพิตตี้มิตี้นี่เยอะด้วยเหมือนกันปะ
พิตตี้เราก็เยอะนะครับแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะครับพิตตี้ครับครับ
ครับ จริงเหรอ อืมแล้วนอกจากพิตตี้แล้วมีทีเด็ดอะไรอีกไหม
นอกจากทีเด็ดแล้วก็เป็นสีสันของกองเชียร์ครับ
ฮะ
บรรดาแฟนคลับที่มาเชียร์ต่างๆนะครับ
มีลักษณะเหมือนแบบผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนตรงนี้ไหม
ก็มีท่านนายกชาติชายเจียมศรีพงศ์ครับ
ครับ
ให้การสนับสนุนทางด้านพวกกองเชียร์แล้วก็อาชีพของทีมพิจิตร
อาชีพ อืม
เอฟ ซี ครับ
ครับแล้วผลตอบรับหลังจากที่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยดีขึ้นไหมฮะจากตอนแรกน่าจะ
ก็
drop กว่า
ครับก็ดีขึ้นเยอะเลยครับเพราะท่านให้การสนใจกองเชียร์แล้วก็
อืม
ทีมฟุตบอลเพราะว่าท่านเป็นคนที่ชอบฟุตบอลอยู่แล้วครับ
ครับ
ทำให้ทีมของเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตได้จากอัศจรรย์สร้างขึ้นแล้วโครงการปีหน้าก็จะมีการสร้างสนาม
อืม
สนามฝึกซ้อมอีกประมาณสาม สามถึงสี่สนามนะครับ
โอ้เยอะนะอืมโอ้ไม่ธรรมดาทีเดียวพูดถึงในเรื่องของกองเชียร์ทีมอื่นบ้างว่าถ้าเกิดว่ามาเจอกับทีมของเรากองเชียร์พิจิตร
ครับ
เอฟ ซี เนี่ยคุณจะต้องเจออะไรกลับไปแล้วหงายหลังนี่
ก็คือว่าเป็นการเชียร์ที่ที่หนักหน่วงที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นการรวมพลังของทีมจากสายเลือดทีมพิจิตร เอฟซีครับ
ครับ อืม
ก็คือทีมทีมที่มาเจอต้อง พังงาดเหมือนกันเมื่อมาเจอทีมของพิจิตร เอฟ ซี ครับ
ครับอืมแล้วถ้าเกิดว่าใครไปใครมาเนี่ยนะครับอยากจะมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกับทางด้านพิจิตร เอฟ ซี เนี่ยอยากจะเข้ามาหากลุ่มของกองเชียร์เนี่ยเข้ามาได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เข้ามาได้ทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาละวัน เอ ที เค ดอท คอม ครับ
อืมอีกครั้งได้ไหมฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ชาละวัน เอ ที เค ดอท คอม ครับ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวจะให้ทิ้งท้ายนะฮะพี่ทั้งสองคนนะครับเผื่อว่าชาวพิจิตรกำลังดูอยู่นะฮะเราอยากจะขอกำลังใจจากชาวพิจิตรเนี่ยให้กำลังใจทีมของตัวเองเนี่ยอยากจะขอกำลังใจจากพื้นที่ของตัวเองหน่อย
ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีฟุตบอลแข่งในสนามพิจิตรสเตเดียมนะครับขอให้พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรเนี่ยมาเป็นกำลังใจเชียร์ทีมพิจิตรกันเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมทีเดพิจิตรพิจิตร
เออ
เอฟ ซี อ่าในนี้ก็กำลังติด ฮิตอยู่เหมือนกันนะครับของพิจิตร เอฟ ซี นะครับในจะมารอบแชมเปี้ยนลีกได้ครับสองปีซ้อนครับ
ครับ อืมผมรู้สึกว่าเวลาที่แบบเข้ามาที่สนามของพิจิตร เอฟ ซี เนี่ยถ้ามาเจอพี่เมื่อไหร่นี่หาเมื่อนั้นเลย
โอ้โห
มาหาผมชื่ออะไรครับ
เต็มที่ เต็มที่โปรด
โปรด
โปรดแฟนคลับ
อ่ะมาฝั่งนี้บ้างนะฮะอยากจะขอกำลังใจจากทางด้านชาวพิจิตรและกันที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้นะครับให้กำลังใจกับทีมตัวเองหน่อย
เอ่อตอนนี้บอลมันก็เริ่มบูมแล้วครับเราอยากให้มันร่วมเชียร์ลูกหลานชาวพิจิตร เอฟ ซี เพราะเราก็ใช้ลูกหลานทางของจังหวัดพิจิตรเองไม่ได้ใช้ ลูกหลานที่อื่นเลยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยมาเชียร์ กันเยอะๆครับ
ครับ
บอลไทยจะได้บูมครับ
นี
ครับขอบคุณครับ
่ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะฮะขึ้นไปอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งให้ได้นะครับขอบคุณทั้งสองคนมากนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันกับสีสันของกองเชียร์ชาละวัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกองเชียร์ของพิจิตร เอฟ ซี นะคะเชวัน Attack เอ ที เค ค่ะ
เอ้
ฉายากองเชียร์ทำไมถึงใช้ชื่อว่าชาละวัน Attack
เพราะว่า Attack ก็คือแปลว่าบุก ก็คือพิจิตร เอฟ ซี เล่นแต่เกมบุกครับ ปีที่แล้วก็ยิงได้มากสุดในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองคือ เจ็ดสิบห้า ประตูครับ
โอ้โห ดูจากตัวเลขนี้ สามสิบ นัดยิง เจ็ดสิบห้า ประตูเลยเหรอ
แล้วจนมาปีนี้ก็คือก็ก็ยิงได้ลดน้อยกว่าลงกว่าเดิมหน่อยเพราะว่ามาตรฐานแต่ละทีมเขาเพิ่มสูงขึ้นครับผม
อ่ะเราต้องถามถึงเสน่ห์ของทีมพิจิตร เอฟ ซี ดีกว่าอ่าแฟนๆกองเชียร์นี่คิดว่าเสน่ห์ของทีมพิจิตรนี่อยู่ตรงไหน
การเสน่ห์ของพิจิตร เอฟ ซี ก็คือเกมรุกที่มีเกมรุกหลากหลายสีสัน แล้วก็จบด้วยการปิดสกอร์ ทุกครั้งครับผม
นะคะ
และส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ก็อย่างตัวจริงลงไปสิบเอ็ดคนแรกก็จะเป็นคนจังหวัดพิจิตรเล่นไปแล้วก็หกคนครับผม
โอ้นักบอลพิจิตรคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เลยเนอะพลอย
ค่ะอ่ะต้องถามแต่ละคนกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเราเห็นโอ้บางคนก็เป็นน้องๆวัยรุ่นกันอยู่เลยนะคะทำไมเราถึงมาเชียร์พิจิตร เอฟ ซี แล้วก็มาชมทุกแมตช์เลยหรือเปล่า
ก็ทุกแมตช์ครับก็อย่างแรกก็ ก็เป็นคนในจังหวัดเออถ้าเราต้องเชียร์เชียร์บอลจังหวัดเรื่องอย่างก็เชียร์คือเกมแบบสนุกไงฮะแล้วเราก็จะติดตามติดตามตลอดผลงานก็ดีก็ติดตามตลอด
ฮะ อืม ครับ อ๋อคือยิ่งเชียร์ยิ่งมันใช่ไหมยิ่งเชียร์ขึ้นใช่ไหมพิจิตร เอฟซี
ต้องต้องถามว่าแอบชอบนักบอลคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ่าใครเป็นตัวเด่นของทีมเลย
ตัวเด่นตัวเด่นก็จะมีสองคนนะครับของเป็นตัวของจังหวัดพิจิตรก็คือกองหน้าพิสิทธิ์พิสิทธิ์ยิ่งแล้วก็ปีกขวาเป็นอำนาจรับประเสริฐครับนี่ชื่อดัง
ครับ โอ้
ภาคเหนือจะรู้จักกันดีสองคนนี้
อ่ะถามสาวๆบ้างอ๋อ
สาว
อันนี้คำถามแรกเลยทำไมถึงชอบดูบอลคะ
ได้เสื้อนักบอลมาก่อน
ก็ <laughs>
ก็ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นทีมบ้านเกิดด้วยค่ะ
บางคนเขาถามว่าดูเอ้ยผู้หญิงดูบอลน่ะรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องค่ะ
อ่า
มีอะไรจะพูดกับเขาไหมที่เขามาแบบมาว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ย
มีอะไรพูด
เขาก็ดูถูกนะคะ ผู้หญิงอย่างหนูก็ชอบดูบอลไม่ได้ชอบดูแต่นักบอลนะคะ
นี่นะครับทีเด็ดแล้วคราวนี้มาถึงน้องผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อกี้พอสังเกตนะครับว่าน้องคนนี้จะไม่นั่งกับน้องเสื้อขาวเด็ดขาด
เอาทำไมอ่ะ
นั่งด้วยกันไม่ได้
ทำไมถึงนั่งแยกกันนะคะ
โอ้คนนู้นลิเวอร์พูลใส่เสื้อลิเวอร์พูลคนนี้ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาแล้ว
อ้าวเราไม่ทันสังเกต นั่งถูกคนแล้วค่ะนั่งกับลิเวอร์พูลด้วยกัน
อ่า อ่าเป็นยังไงครับพอสาวๆดูบอลผู้หญิงดูบอลจะเป็นไงบ้าง
อ่ะเป็นยังไงบ้างมา ชมฟุตบอลของพิจิตรเอฟ
ก็
ซี
สนุกดีค่ะมันดีค่ะ
ครับแล้วมีอะไรอยากจะชวนเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงมาให้มาสนใจกีฬาฟุตบอลบ้าง
ก็อยากให้เพื่อนๆมาชมกันเยอะๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดพิจิตรค่ะก็อยากให้ วัยรุ่นพิจิตรมาดูกันเยอะๆอะค่ะ
ค่ะนักบอลคนไหนที่แบบเราชื่นชอบมากมาดูแล้วกรี๊ดกรี๊ดเลย
พี่ติงลี่อะค่ะ
พี่ติ๊กลี่
พี่ติงลี่คนไหนอะเบอร์อะไรฮะ
พี่ติงลี่ค่ะยี่สิบเอ็ด
เบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เบอร์ยี่สิบเอ็ดโอ้โห อ่ะแล้วนักบอลคนไหนที่ดูว่าฝีเท้าน่ากลัวที่สุดอันตรายที่สุดในสายตาของผู้หญิง
อ๋อ
หนูว่าก็
พี่ติ๊ก
ทุกคนนะคะ
พี่ติงลี่อ๋อทุกคนอ๋อ
คิดว่าพี่ติ๊กลี่ค่ะ อ่ะแล้วอยากจะให้แฟนๆช่วยเมาส์หน่อยเมาส์นักเตะนอกสนามหน่อยว่าเขามีวีรกรรมสุดเด็ดทีเด็ดยังไงที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ก็ผมขอเมาส์กัปตันทีมครับผม
อ่าเป็นไงครับ
กุลไม ก็
ต้องเอ่ยนามเลยคนไหน
สุทนกุลไมครับหมายเลขเจ็ด
นี่ หมายเลขเจ็ด
เป็นคนที่ดุดันในสนามนี่จะด่าเพื่อนร่วมทีม
อืม ครับ
แบบสั่งการน้องๆชี้ให้หยุดน้องทุกคนต้องหยุด
อ่า ฮะ
แต่แค่ภรรยากับแอม <coughs> ฉี่ปิดครับตรงฉี่ปิดนะ <coughs> นะ อุ้ยตกใจนอนสลบบนทีรวมเลยครับในสนามดุมากน้องคนไหน ไม่ฟังนี่ก็ มีการแบบชี้หน้าด่าตะคอกดุใส่แต่กับภรรยานี่ไม่ได้เลยครับ ครับผมรักภรรยามากคนนี้แล้วก็กำลังจะเป็นพ่อ ในวันที่แปดนี่ครับสุทน
อ๋อจะมีข่าว
เดี๋ยวจะคลอดลูกแล้วครับผมได้ลูกชายด้วยครับ
แล้วมีมีใครแบบว่าอุ้ยลงทีแล้วสาวกรี๊ดกันทั้งสนามเลย
สาวกี้ก็คือตอนนี้ก็มีหมายเลขสิบเจ็ดอำนาจรักประเสริฐครับผมก็เป็นปีกขวาที่มีฝีมือถึงหน้าตาก็บอกว่าไม่ไม่หล่อครับ
โอ้
แต่
แล้วที่สาวกรี๊ดกรี๊ดเพราะอะไรคะ
สาว ก็ไม่รู้อะแบบไม่รู้ว่ามีเสน่ห์อะไรหรือว่าไปลงอาคมอะไรมา
ครับ ไม่พี่พลอย
สาวขาวๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยที่มายืนกรี๊ดพี่ตองพี่ตองพี่ตอง
ครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกตรงไหนถ้าไปเสริมจมูกนี่สักชื่อถาวรไหนก็อาจจะสูสีกับผมได้
อืม พี่ นี่นี่ถามถามสุภาพบุรุษไม่ได้ต้องถามสุภาพสตรีดีกว่าว่าทำไมคนนี้หล่อจริงหรือเปล่า
พี่ตองอะค่ะ
ครับ
ก็ หล่อค่ะ หล่อเขาหล่อนะคะเขามีเสน่ห์นะคะ
นี้เลยว่า อ่าฮะ
มีเสน่ห์ภายใน
มีแล้วภายนอกแล้วฮะ
หล่อมากค่ะ
โอ้โหหล่อมาก คุณตองว่าไงบ้าง
ถึงพี่เขาจะไม่ค่อยหล่อแต่หัวใจเขาหล่อมากค่ะ
โอ้
เฮ้
ย
ยหัวใจก็หล่อมาก
หัวใจเขาหล่อแหมน่าติดตามมาก
อ่ะแล้วก็อยากจะให้ช่วยแฟนๆเนี่ยนะคะชาละวันแอทแทกเนี่ยช่วยเชียร์ให้เราดูหน่อยได้ไหมว่าในสนามเนี่ยมีเพลงเชียร์ทีเด็ดยังไงบ้าง
อย่างนั้นต้องให้หัวหน้าแฟนคลับร้องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยครับ
ขอขอประสานเสียงเลยไหม
ได้เลยครับ
โอเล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 มารวมกันเชียร์เสียงให้ดังสุดฟ้า ด้วยศรัทธาของพวกเราเต็มเปี่ยมตะโกนออกไปเอาให้มันสุดเสียงด้วยสำเนียงลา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  ก็เหนื่อยเหมือนกัน ขอบคุณครับ
สู้ไหม
โซ่ครับ
สู้เปล่า
โซ่
สู้ไหม
โซ่
สู้ไหม
โซ่
สู้ไหม
โซ่